วันนี้ถ้าพระเจ้าอยู่กับใครพระสิริของพระเจ้าอยู่กับใคร คนคนนั้นจะเห็นความเจริญรุ่งเรืองจนกระทั่งเพื่อนบ้านสัมผัสได้นับวันรอเลยอยากมาโบสถ์มากคิดถึงพี่น้องคิดถึงการสถิตของพระเจ้ามาแล้วมันชื่นใจมาแล้วมันหายเหนื่อย มารมาเพื่อทำลายแต่พระเจ้ามาเพื่อรักษา วันนี้นะคะถ้ามีใครบอกว่าโดนพระเจ้านะคะทำร้ายนะคะพระเจ้าไม่ชอบพระเจ้าก็เลยตีแล้วก็เลยทำร้ายเราถูกสาปแช่งพี่น้องสิ่งนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้านะคะการทำลายมาจากผีมารซาตานทุกครั้งที่มีการทำลายเกิดขึ้นมีโรคภัยไข้เจ็บหรือมีอะไรก็ตามมาจากการที่เราเปิดประตูให้กับผีมารซาตานเขาจึงเข้ามาเบียดเบียนได้ นะคะแล้ววันนี้เราเรียนไปแล้วหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สองเราเห็นแล้วว่ามารมีตัวตนเป็นวิญญาณแล้วเราก็ต้องทำการขับไล่เขาออกไปนะคะพี่น้องวันนี้เราเราไม่ได้แบบนิยามว่าคริสตจักรแห่งการขับผีไม่ใช่นะคะ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นโดยปริยาย มันเกิดขึ้นเมื่อมีการสถิตพระเจ้าหนาแน่นบางทีคนบางคนเข้ามายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีการขับผีมันเป็นยังไงแต่ก็กรี๊ดกราดแล้วก็ผีออกเข้าใจไหมคะนั่นมันไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าเราเรานิยามตัวเราเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่ามีผู้เชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่น จะมีการรักษาโรคนะคะจะมีการขับผีนะคะจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และอยู่ดีมีสุขนี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะในพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อสิบแปด สิบเก้าบอกว่าพระวิญญาณแห่งองค์ผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่บนข้าพเจ้าเพราะว่าพระองค์ได้ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้ให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนยากจนพระองค์ได้ทรงใช้ข้าพเจ้าให้รักษาคนที่ชอกช้ำระกำใจให้ร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลยให้ประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีกให้ปล่อยผู้ฟกช้ำเป็นอิสระและให้ประกาศปีแห่งความโปรดปรานขององค์ผู้เป็นเจ้า พี่น้องผู้ที่ฟกช้ำให้เป็นอิสระหลายครั้งนะคะเวลาที่พี่น้องเป็นพยานข้างหน้าเนี่ยพี่น้องอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยมันเรื่องน่าอายนะแต่เรายินดีจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราเลยเล่าให้เขาฟังพี่น้องอาจจะกำลังช่วยใครบางคนที่กำลังจะแขวนคอตายก็ได้ พี่น้องเชื่อไหมคะหลายๆท่านมานะคะบ่วงเนี่ยมันวางไว้อยู่ตรงข้างหน้าแล้วเหลือแค่ถีบเก้าอี้เท่านั้นเองนะคะพี่น้องแต่ก็ได้ยินคำพยานของใครบางคนจึงรู้ว่าโลกนี้ยังมีความหวังเห็นไหมคะเมื่อสักครู่ประเทศที่อเมริกายังเคยบอกเลยว่าประเทศนี้สิ้นหวังแต่พี่น้องเห็นไหมคะเขาไม่ได้สิ้นหวังเมื่อเขากลับมาหาพระเจ้าพระเจ้าอวยพรเขานะคะ แต่ก็แน่นอนพี่น้องว่าเอ๊ะแต่เกาหลีทุกวันนี้ก็ไม่เห็นมีอะไร มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งพี่น้องการที่เราต้อนรับพระเจ้า เรามีชีวิตอยู่ดีมีสุขขึ้นแต่เมื่อเราละทิ้งพระเจ้าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมว่าสิ่งต่างๆมันจะกลับมาอีกเป็นไปได้ค่ะเพราะผีมารซาตานก็จะเข้ามาเบียดเบียนเราได้เมื่อเราเปิดประตูถ้าอยู่ในพระคุณของพระเจ้าพี่น้องเราต้องรักษาไฟของพระเจ้าให้มันร้อนแรงอยู่เสมอนะคะพี่น้องเราต้องหนุนจิตชูใจกันทำไมเราถึงต้องมาแคร์ พี่น้อง ก็เรามาหนุนจิตชูใจกันไงเราไม่สามารถรู้จักกันได้เป็นกลุ่มใหญ่บางทีข้าพเจ้ารู้สึกผิดมากเลยค่ะทักทายพี่น้องบางคนนะคะสวัสดีค่ะมาครั้งแรกหรือเปล่าคะอ๋ออาจารย์มาสี่ครั้งแล้วค่ะโอ้โหเราไม่เคยมองหน้ากันเลยมาถึงแล้วก็ก้มหน้า นะคะพี่น้องข้าพเจ้ารู้สึกอุ้ยอาจารย์คมเอกก็บอกว่าที่รักเขามาหลายครั้งแล้วนะบอกอุ้ยเราไม่เคยเห็นเห็นแต่ผมกำลังลงมานะร้องห่มร้องไห้นะฉะนั้นบางทีเราอยากจะเจอท่านในสามัคคีธรรมกลุ่มย่อยบ้างนะคะหรือท้ายการประชุมเนี่ยเรามาคุยกันเป็นกลุ่มย่อยๆให้เรารู้จักกันนะรู้จักอาจารย์มโนดนะคะรู้จักนะคะ พี่พี่พี่หนวดนะคะรู้จัก น้องแม็กอะไรเงี้ยเราเลยรู้จักกันบ้างว่าเป็นคนที่ไหนรู้จักพี่การอ๋อพี่การมาจากโคราชเหรอคะอ๋อโอเคก็เลยรู้จักกันมากขึ้นพี่น้องเห็นไหมคะวันนี้เราจึงต้องมีการหนุนจิตชูใจกันตลอดทุกวันที่เรียกว่าวันนี้รักษาไฟให้ร้อนแรงอยู่เสมอนะคะ นะคะข้าพเจ้าจะขออนุญาตวันนี้พี่น้องน่าจะยังไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนแต่ว่าถ้าเป็นพี่น้องที่เคยมาคริสตจักรหรือมากลุ่มแคร์อาจจะเคยได้ยินบทเรียนนี้อยู่แล้วนะคะแต่ข้าพเจ้าขออนุญาตนำมาแบ่งปันถือว่าเป็นเอ่อ เขาเรียกว่ากุญแจที่จะไขไปสู่การปลดล็อกความยากจนนะคะว่า วิญญาณความยากจนนะคะเป็นวิญญาณที่ มีตัวตน อยู่อย่างหนาแน่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในในประเทศไทยของเรานะคะคนมากมายเป็นคนยากจนประเทศทางแถบเอเชียหลายๆครั้งเขาถูกเรียกว่าประเทศที่อะไรนะคะเบาขึ้นมาหน่อยคือกำลังพัฒนานะคะพี่น้องแต่เราไม่ได้เป็นประเทศมหาอำนาจแต่ว่าหลายๆครั้งเมื่อเราเห็นว่าประเทศไหนก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเมื่อสักครู่ให้ดูเกาหลีอะค่ะเขาพลิกชีวิตของเขาไปข้าพเจ้าเคยไปเที่ยวเกาหลีนะคะข้าพเจ้าขึ้นไปบนภูเขาสูงแล้วก็เคยมีคนบอกว่าถ้าขึ้นไปบนยอดดอยนะแล้วมองลงมาตอนกลางคืนนะจะเห็นดาวเต็มเต็มพื้นเลย ข้าพเจ้าก็ขึ้นไปนะขึ้นไปบนภูเขาสูงมากเลยแล้วก็มองลงมาข้าพเจ้าเห็นเห็นจุดเล็กๆอะค่ะเป็นเหมือนดวงดาวที่เต็มพื้นดินเลยและข้าพเจ้าก็ถามไกด์ว่ามันคืออะไรไกด์บอกว่านั่นแหละดาวบนพื้นดินก็คือไม้กางเขน คือคริสตจักรเต็มแผ่นดินไปหมดเลยมียุคนึงเกาหลีเจริญรุ่งเรืองมากนะคะแล้วก็ตอนที่เกาหลีเฟื่องฟูที่สุดก็คือเป็นยุคที่แบบผู้รับใช้พระเจ้านะคะขึ้นไปเป็น หัวของประเทศนะคะเพราะว่าเขามีคุณแม่ที่เข้มแข็งมากพี่น้องไม่ว่าคนคนนี้จะไปอยู่ในตำแหน่งไหนธุรกิจเติบโตขึ้นหมดเลยนะคะไปอยู่ในฮุนไดรถฮุนไดก็ดีขึ้นมานะคะคนก็พากันใช้รถตู้ฮุนไดเต็มไปหมดเลยไปอยู่ที่ไหนตำแหน่งบทบาทไหนพระเจ้าก็นำการอวยพรไปตรงนั้นด้วยนะพี่น้องวันนี้ข้าพเจ้าก็อยากเห็นประเทศของเรานะคะซึ่งประเทศไทยที่เรารักนะคะวันนี้มีหลายเรื่องเกิดขึ้นมากมายพี่น้องเราไม่อาจจะ พัฒนาประเทศไปได้ด้วยเพียง คนดีๆนะคะแต่เรามีพระเจ้าที่แสนดีพระเจ้าจะอวยพรประเทศของเราเอเมนไหมคะเอเมนนะคะวันนี้นะคะพระคัมภีร์นะคะพูดถึงเรื่องของพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อสิบแปด สิบเก้านะคะบอกว่าพระวิญญาณของพระเจ้านำมาซึ่งการปลดปล่อยนะคะ บางคนนะคะตีความพระคัมภีร์ตอนนี้ว่า อาจจะหมายถึงการร่ำรวยในฝ่ายวิญญาณนะคะอาจารย์ก็เลยบอกว่าอันนี้ของบทความของอาจารย์รอดนี่นะคะบอกว่าคุณต้องเข้าใจว่าคุณไม่สามารถร่ำรวยฝ่ายวิญญาณได้ถ้าสถานภาพของคุณยังตกอยู่ในความยากจนมันไม่มีวันเป็นไปได้เลยนะคะวันนี้ถ้าเราบอกว่าพระเจ้าเป็นความรอดพระเยซูมาประทานความรอดมาประทานสวรรค์ให้กับเราแน่นอนสวรรค์ต้องมีบนโลกนี้ด้วยนะคะพี่น้องจะอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์นะการจากโลกนี้ไปก็ไม่จากไปด้วยการเจ็บเป็นป่วยไข้จะจากไปอย่างสงบ พี่น้องอยากเป็นแบบนั้นไหมคะจากไปเมื่อถึงอายุขัยอ่ะแล้วก็บอกลากันแล้วก็ไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะเดี๋ยวล้างจานให้เสร็จเหมือนคุณยายคนนั้นนะคะอายุเก้าสิบสี่ปี ยายทำหน้าที่ของยายแล้วนะลูก สี่สิบปีมานี้ยายไม่เคยป่วยเลยหลังจากกลับมาจากงานฟื้นฟูนะรักษาชีวิตรักษาชีวิตกับพระเจ้าเดี๋ยวยายล้างจานเสร็จปุ๊บทำกับข้าวให้ทุกคนในบ้านกินเสร็จปุ๊บยายจะไปนั่งที่โซฟาแล้วยายจะไปแล้วนะ พระเยซูจะมารับยายแล้วบายบายพี่น้องอยากเป็นแบบนั้นไหมคะ เดินไปดีๆไปนั่งเก้าอี้ แล้วก็ไปเลยนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ย โอเบดเอโดมใครเคยได้ยินคำนี้บ้างโอเบดเอโดมเป็นที่สถานที่แห่ง หีบพันธสัญญาของพระเจ้านะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นในอิสราเอลนะคะก็ ด้วยความที่มีบางคนบางคนนะคะทำบางสิ่งบางอย่างที่อาจหานะทำไม่ถูกต้องนะคะไปแตะโดนหีบนั้นก็ถึงแก่ชีวิตนะคะก็เลยทำให้เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้เขาเลยต้องย้ายหีบไปอยู่กับบ้านของคนบางคนก็ชื่อว่าเอโบ โอเบดเอโดมนะคะแล้วคนคนนั้นนะคะแม้ว่าจะเป็นเป็นชาวเมืองอื่นนะคะแต่เมื่อหีบพันธสัญญาของพระเจ้าไปอยู่นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เห็นความเจริญรุ่งเรืองวันนี้ถ้าพระเจ้าอยู่กับใครพระสิริของพระเจ้าอยู่กับใคร คนคนนั้นจะเห็นความเจริญรุ่งเรืองจนกระทั่งเพื่อนบ้านสัมผัสได้ญาติพี่น้องสัมผัสได้พี่น้องวันนี้พี่น้องมาถามว่าทำไมญาติเราไม่เชื่อสักทีทำไมสามีเราไม่เชื่อสักทีหรือลูกๆเราไม่เชื่อสักทีเพราะหลายครั้งชีวิตของเรานะไม่ได้สำแดงพระสิริของพระเจ้าไง นะคะพี่น้องเรายังสำแดงเหมือนคนในโลกโลกในยุคนี้เลยเรายังมีความเห็นแก่ตัวเรายังปากร้ายเรายังทำหลายสิ่งหลายอย่างเรายังไม่แบ่งปันเลย แต่เราทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เป็นของของพระเจ้าถ้ามีพระสิริของพระเจ้าจะเป็นไงคะ ความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจปราณี ความดีความสัตย์ซื่อลูกหนี้บอกว่ายังไม่มีจ่ายนะพี่ หนูไม่มีไม่หนีไม่จ่ายจ้า พี่ฐานเผื่อนะขอให้พระเจ้าอวยพรน้องจะได้มีเงินมาคืนพี่ <laughs> นะคะหรือบางทีเป็นลูกหนี้นะคะเราก็พระมีบอกว่า คนชั่วคือคนที่ยืมแล้วไม่คืนพระเจ้าก็ย้ำอยู่นั่นแหละพี่น้องถ้ามีก็แบ่งไปให้เจ้าหนี้เขาด้วยนะคะพี่น้องอย่าเหนียวอย่าดึงอย่าดองนะคะพี่น้องเพราะว่าพระคัมภีร์อ่ะไม่ได้สอนในในทางเดียวพระคัมภีร์สอนสมดุลเสมอพี่น้องอย่าปรับพระคัมภีร์เข้าหาตัวเองนะคะ นะคะพี่น้องจงให้โดยไม่เคยจำและรับโดยไม่เคยลืม <laughs> หรือ จงให้แล้วจำจำ และรับก็ลืมอย่างรวดเร็วนะคะพี่น้องหวังว่าเราจะไม่เป็นคนแบบนั้น นะและที่บ้านโอเบดเอโดมนะคะเมื่อหีบพันธสัญญาออกจากบ้านไปเจ้าของบ้านก็ออกตามไปด้วยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนร่ำรวยมากแต่เขาก็ออกจากบ้านเพราะเขาต้องการให้อยู่ใกล้กับพระเจ้าใกล้กับการทรงสถิตของพระองค์นะคะเขายอมไปเป็นคนเฝ้าประตูหีบพันธสัญญาเพราะต้องการให้อยู่ใกล้กับการทรงสถิตของพระเจ้าในโลกนี้ไม่มีที่ไหนน่าอยู่เท่ากับที่ที่มีการทรงสถิตพระเจ้าพี่น้องวันนี้หลายท่านนะที่มาเนี่ยพี่น้องอยากมาโบสถ์ข้าพเจ้าชื่นใจมากไปแคร์นะคะทุกคนจะบอกว่านับวันรอเลยอยากมาโบสถ์มากคิดถึงพี่น้องคิดถึงการสถิตของพระเจ้ามาแล้วมันชื่นใจ มาแล้วมันหายเหนื่อย หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะที่อยู่ไกลแสนไกลอยู่ต่างประเทศนะคะพระเจ้าสวัสดีพี่น้องมินนิโซตานะคะเกาหลีใต้อิตาลีนะมากมายที่อยู่ทั่วโลกนะคะพี่น้อง บอกว่าทุกครั้งที่ร่วมนมัสการกับพี่น้องที่นี่มีสันติสุขนะมีการปลดปล่อยของพระเจ้าพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศแม้ตัวเข้ามาไม่ได้พี่น้อง ก็อยากจะได้รับการอวยพรเหมือนกันนะคะอยากจะเห็นการอวยพรก็เขาก็เห็นการอวยพรเหมือนกันเขาส่งคำพยานมาอย่างมากมายนะคะพระเยซูบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จอยู่บนตัวข้าพเจ้าเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้ให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนยากจนนะคะเมื่อคุณเดินอยู่บนโลกนี้คุณได้เห็นคนยากจนถ้าคุณเดินอยู่ไปเมืองบางเมืองคุณจะเห็นคนยากจนจำนวนมากนะโดยเฉพาะเมืองที่เป็นต้นกำเนิดนะคะของหลายๆความเชื่อก็เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความยากจนพี่น้องถ้าวันนี้เราอยากเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างเราคงไม่ทำอะไรที่มันเป็นวิถีเดิมๆนะคะถ้าวันนี้พระเจ้าองค์นี้บอกว่ามาหาเราสิ เราจะทำให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขพี่น้องควรเชื่อไหมคะควรเชื่ออยู่แล้วเนาะพระคัมภีร์บอกว่าถ้าถ้าท่านเชื่อฟังท่านจะสูงขึ้นทางเดียวนะเติบโตเป็นหัวไม่เป็นหางจะเป็นคนที่ให้ยืมไม่เป็นคนที่ขอยืมพี่น้องอยากเป็นแบบนั้นไหมคะก็แค่มาหาพระเจ้าเริ่มต้นใหม่กับพระองค์นะคะ แต่วันนี้อะไรที่เป็นอุปสรรคล่ะ แม้กระทั่งคนที่มาหาพระเจ้าแล้วทำไมยังจนอยู่นะบอกว่าเพราะว่า mindset ของเขาค่ะความคิดของความยากจนนะคะไม่ต้องการให้คุณประสบความสำเร็จนะคะความคิดของความยากจนที่ศัตรูโกหกว่าคุณไม่คู่ควรพระเจ้าไม่ต้องการอวยพรคุณหรอกผมรู้ว่าพระเจ้าต้องการนำผมออกจากความยากจนตอนนั้นนะคะจำว่าผมมีวิญญาณแห่งความยากจนความคิดของความยากจนทำให้คุณออกจากสงครามฝ่ายวิญญาณเวลาที่ข้าวของบางอย่างของคุณเสียหายคุณพยายามเอาไปซ่อมมันนี่เป็นลักษณะของคนที่มีวิญญาณความยากจนอยู่ในชีวิตเราพยายามซ่อมทุกอย่าง แม้กระทั่งสากเราเอาไปซ่อมเหมือนกัน พี่น้อง <laughs> มันเสียแล้วบางอย่างมันเสียแล้วจริงๆพี่น้องก็นะถ้าพี่น้องเหนียวไว้นะคะเก็บไว้พี่น้องสังเกตดูบางคนนะคะจะเก็บของไว้ในบ้านเต็มไปหมดเลยขยะเต็มบ้านเลยมันมีค่า ให้ไปก็เสียดายจนกระทั่งจะต้องแบบเดือดร้อนเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะหลายครั้งนะคะเรามีวิญญาณความยากจนเราเลยเสียดายนะคะวันก่อนนะ วันหลังจากที่อาจารย์คมเอกเอาหนึ่งศูนย์หนึ่งถึงสองมานะคะข้าพเจ้าก็ไปรื้อตู้รื้ออะไรพวกนี้นะโอ้ข้าพเจ้าเจอเยอะแยะมากมายแล้วค่ะทุกครั้งนะคะเสื้อผ้าที่ลูกๆต้องใส่ช่วงเทศกาลนะคะของครอบครัว <laughs> ข้าพเจ้าก็ด้วยความที่เสียดายข้าพเจ้าว่าที่รักเอามาถูพื้นได้ไหม นะคะอาจารย์บอกที่รักอย่าเสียดาย ทิ้งไปเลยนะคะเขาจะโอเค เห็นไหม ข้าพเจ้ายังต่อสู้เอามาทำเป็นผ้าเช็ดเท้าว่ามันเป็นผ้าขี้ริ้วได้นะอะไรเงี้ยนะพี่น้องวันนี้นะคะถ้าพระเจ้าสั่งอะไรเชื่อฟังนะคะ นะคะให้ออกไปนะคะวันนี้เรา ทำในส่วนของเรานะคะในด้านของการรับใช้อาจารย์บอกว่าผมพูดถึงการรับใช้ตอนนี้เราอยู่ในการรับใช้เมื่อเรารับใช้พระเจ้าเราจำเป็นจะต้องกำจัดวิญญาณแห่งความยากจนออกไปข้าพเจ้าต้องกำจัดด้วยนะคะเพราะว่าเราเป็นศิษยาภิบาลนะ like peace like people ถ้าศิษยาภิบาลมีความยากจนนะคะเราก็จะจนกันทั้งโบสถ์นะพี่น้องข้าพเจ้าต้องกลับใจว่าโอ้ไม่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 ข้าพเจ้าจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะคุณคิดว่าพระเจ้าไม่สามารถจ่ายเงินทำงานภารกิจของคุณได้หรือพระเจ้ามีมากมากเกินพอที่จะเติมล้นในงานรับใช้ของคุณได้และในสายตาของคุณคุณดูไม่ออกนะ แล้วก็บอกว่าอย่ามาบอกผมว่าเงินคือปัญหาเงินไม่ใช่ปัญหาแต่ความคิดต่างหากที่คือปัญหา คุณอาจจะโมโหผมในตอนนี้ผมจะบอกว่ามันเกี่ยวกับความคิดของคุณถ้าคุณรู้สึกโกรธอยู่ถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะคุณนั่นแหละกำลังมีวิญญาณนี้ มันยุ่งอะไรกับเงินของฉัน <laughs> อะไรเงี้ยนะคะพี่น้องกับพระเจ้าว่าให้ไปสิเหมือนที่บอกคุณหนวดไงให้ไป ผลไม้เนี่ยให้ไปนะคะวันนี้เราขายอะไรอยู่ในใน ในในตลาดหรือในที่ของเราคะพี่น้องแบ่งส่วนหนึ่งไว้นะคะให้นะในพระคัมภีร์นะคะบางคนนะคะเขาเหลือเหลือข้าวเปลือกไว้ค่ะเหลือในนาให้สำหรับคนที่ยากจนคนเข็นใจเอาเอาเอากลับไปพี่น้องถ้าวันนี้เราเหนียวไว้นะเราจะยิ่งขาดแคลนไปเรื่อยๆ นะให้ออกไปแม้ดูเหมือนพี่น้องไม่มีแม้มันดูเหมือนนอนเซนส์มากๆเลยที่จะให้พี่น้องก็ให้ไปเถอะขนาดอาจารย์เรานี่มีสี่เหรียญอะยังให้ได้เลยคนละสองเหรียญ แล้ววันนี้เป็นไงคะชีวิตของท่านก็ปลดปล่อยคนจำนวนมากอาจารย์บอกว่าพระเจ้าบอกเลยว่าวันนี้จะต้องปลดปล่อยนอกจากข่าวประเสริฐที่ประเสริฐมากๆแล้วข่าวประเสริฐนี้ต้องปลดปล่อยความยากจนด้วยวันนี้สิ่งที่ข้าพเจ้าให้คือกุญแจไขความยากจน นะคะบอกว่า พระวิญญาณอยู่กับผมเจิมผมให้ออกมาสอนพระกิตติคุณของพระเจ้าให้แก่คนยากจนเพื่อคนยากจนจะไม่ยากจนอีกต่อไปนะคะเริ่มต้นจากตัวอาจารย์ก่อนนะสมัยก่อนอาจารย์ยากจนมากอย่างที่บอกนะคะว่ามีแต่กระเป๋ากับกีตาร์เดินทางไปกับภรรยาที่ต่างๆภรรยาแม้ไม่มีแม้กระทั่งยาสระผมอะพี่น้องนะคะวันนี้ขนาดบอกว่าถ้าแมงสาบเข้าบ้านอะแมงสาบอาจจะต้องอดอาหารถึงสี่สิบวันไม่มีอะไรจะกินจริงๆพี่น้อง <laughs> พระเจ้าพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่เคยให้ไงเจ้าเลยยังจนอยู่วิญญาณของความยากจนนะคือการดองนะชอบดองทุกอย่างนะดองสิ่งที่ควรจะให้กับพระเจ้าดองสิบลดดองภาษีดองการให้ที่ควรจะให้กับผู้อื่นนะคะ อันนั้นวันนี้อาจารย์บอกว่าผมเคยพูดก่อนหน้านี้ว่าออกจากความยากจนต้องเคลื่อนไปสู่วิญญาณตรงกันข้ามวิญญาณตรงกันข้ามความยากจนก็คือการให้ นะคะพี่น้องข้าพเจ้าประทับใจมากนะคะหลังจากที่วางมือเสร็จปุ๊บนะคะก็จะมีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะใจดีมากนะคะคอยถือนมเปรี้ยวเสียบหลอดไว้เรียบเรียบร้อยนะคะให้ดื่มน้ำให้ชื่นใจคุณแม่ก็ไม่เคยขาดแคลนเลยนะคะพระเจ้าอวยพรอย่างมากมายนะคะครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเคยคุยกับน้องนะคะท่านหนึ่งเขาบอกว่าหนูไม่เคยมีประสบการณ์ในการถวายสิบลดกับพระเจ้าเลยอธิษฐานสิคะ อธิษฐานเลยให้พระเจ้าให้หนูมีอย่างเพียงพอนะคะหนูสามารถมีประสบการณ์แรกในการถวายสิบลดกับพระเจ้าได้แล้วเขาก็อธิษฐานค่ะครั้งแรกสุดเลยนะคะขายเลยไหมคะขายป้ายทะเบียนรถ ขายได้เท่าไหร่รู้ไหมคะสามล้าน พี่น้องนั่นแหละค่ะแต่ตอนที่อยากจะมีประสบการณ์ในการถวายสิบลดพอได้สามล้านปุ๊บเป็นไงคะ ยังไงดี <laughs> แต่พระเจ้าก็อวยพรค่ะพระเจ้าอวยพรหลังจากนั้นเขาก็มีประสบการณ์ในการถวายให้กับพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็อวยพรเขากลับแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาเราไม่ใช่เอามาใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายพี่น้องคนละส่วนกันนะคะเรามีเหลือเฟือแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องอารักขาเงินของพระเจ้าพระเจ้าให้ทำตรงนี้ไหมพระเจ้าให้ไปจังหวัดนี้ไหมพระเจ้าให้ช่วยคุณลุงคนนี้ไหมพระเจ้าให้ช่วยคนจนคนนี้ไหมคน บางครั้งพระเจ้าให้แม้กระทั่งให้กับคนร่ำรวยกว่าอาจารย์บอกว่าครั้งหนึ่งพระเจ้าเคยเร้าใจให้อาจารย์มอบนาฬิกาให้กับรองประธานาธิบดี อาจารย์บอกว่าจริงเหรอ นะคะพระเจ้าว่าให้ก็คือให้ ไม่ต้องคิดมากถ้าเราบอกให้ก็คือให้อาจารย์บอกขณะที่ถอดออกไปนะแสงเพชรในนาฬิกาของ <laughs> ท่านรองประธานาธิบดีก็ปิ้งเข้าตามา มันจะดีเหรอ <laughs> เขามีเพชรด้วยนะพระเจ้าให้แล้วเขาตัดสินใจให้ออกไปนะคะแล้วนั้นเป็นต้นมานะคะพระท่านรองประธานาธิบดีประทับใจมากนะคะแล้วพระเจ้าก็อวยพรอาจารย์อย่างมากมายปัจจุบันนี้บ้านของอาจารย์นะคะจากแต่เดิมที่แมลงสาบยังต้องอดอาหารสี่สิบวัน <laughs> พี่น้องวันนี้ต้อนรับได้แม้กระทั่งประธานาธิบดี พี่น้องวันนี้ข้าพเจ้าไม่ได้มาสอนพี่น้องมีความคิดแบบเนื้อหนังนะคะเนื้อหนังนะเป็นคนละส่วนกันนะคะแต่ข้าพเจ้ากำลังจะมาแบ่งปันความจริงของพระเจ้าเรื่องการที่พระเจ้าแห่งแห่งการอวยพรพระเจ้าแห่งการยัดสรรแน่นพูนล้นพระเจ้าองค์นี้มีอย่างล้นเหลือ มีมากจนมากเกินพอ นะคะวันนี้บอกว่าจงให้จงให้ออกไปจงให้การให้เป็นไลฟ์สไตล์สำหรับชีวิตของคุณนะคะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะให้อะไรแต่สำคัญว่าพระเจ้าบอกให้คุณให้อะไร นะคะวันนี้วิญญาณความยากจนจะหลุดออกไปเมื่อเราก้าวออกมาในการให้คนอื่นลองไปสำรวจดูที่บ้านให้มีมีอะไรบ้างมียางรถยนต์ไหม <laughs> ให้ไปได้นะคะพี่น้องมี มีไข่สองแผงไหมให้ได้พี่น้องไม่มีใครยากจนจนกว่าจะให้ไม่ได้ถ้าวันนี้พี่น้องอยากมีประสบการณ์ในการปลดแอกจากเรื่องนี้พี่น้องต้องตัดสินใจในการที่จะให้ออกไปหว่านออกไปนะคะพระคัมภีร์บอกว่า จงให้เขาและท่านจะได้รับอย่างยัดสั่นแน่นพูนล้นพี่น้องเห็นอาการยัด สั่นแน่นพูนล้นเห็นอาการนี้ไหมคะถ้าใครเป็นเด็กต่างจังหวัดจะรู้เลยเวลาที่เรามีธนานข้าวนะคะตักขึ้นมานะคะเอาข้าวตบลงไปนะคะเคาะๆปุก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 ตบมาด้านข้างนะคะพี่น้องเติมลงไปอีกตบปุกปุกปุกมันก็ลงไปอีกตบเนี่ยเนี่ยค่ะอาการของการยันยัดสั่นแน่นพูนล้นพระเจ้าของเราเป็นแบบนั้นนะคะพี่น้องวันนี้ข้าพเจ้าไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ วิญญาณแห่งความยากจน ต่อสู้กับ วิญญาณของการดอง ฮะ <laughs> ดองหมายว่าควรจะให้แต่ก็ไม่ให้ยึกยื้อยึกยื้อยึกยื้อ หลายคนมาแบ่งปันพระพรในกลุ่มแคร์บอกว่าพระเจ้าบอกว่าผ่านคนนี้แล้วให้สองร้อย ระหว่างทางที่เดินไปไปเอากระเป๋าตังค์ เขาบอกว่า ร้อยหนึ่งได้ไหม <laughs> ถามภรรยาพระเจ้าว่าสองร้อยลูก <laughs> ให้ไปค่ะ นะคะให้ข้าวสารหนึ่งถัง เอ่อครึ่งถังได้ไหมเห็นไหมพี่น้องนี่แหละค่ะอาการของการดองพี่น้องบางทีพระเจ้ามาเล้าใจหรอกว่าช่วยเขาไปสิที่เจ้ามีอยู่อ่ะ พี่น้องนั่นแหละ พระเจ้ากำลังจะให้กุญแจ พระพระเจ้ากำลังจะให้การหว่านพี่น้องเวลาเราหว่านพืช หว่านสิ่งใดเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นเวลาพี่น้องหว่านนะหว่านไปแล้วไม่เห็นมาสักทีเลยพระเจ้า มันเป็นอาการของการแบบหว่านไปแล้วขุดดินขึ้นมาดู ถึงไหนแล้ว <laughs> ลากมาถึงไหนแล้วพี่น้องพอดีกันต้นไม้ก็ไม่โตสักทีอ่ะพี่น้องหว่านแล้วคือจบ หว่านแล้วหว่านเลยแล้วไปข้างหน้าเลยนะคะหน้าที่ของพระเจ้าเป็นหน้าที่ของพระองค์เป็นส่วนของพระองค์ถ้าวันนี้พระเจ้าให้คนที่เหนือไปกว่าท่าน ไม่ต้องคิดมากให้ก็ให้ถ้าพระเจ้าบอกให้ให้ก็คือให้นะคะเหมือนบางท่านนะวันนั้นทำงานมาพระเจ้าอวยพรได้มาแปดร้อย <laughs> พระเจ้าบอกให้ไปช่วยเหลือคนนี้สิ เท่าไหร่นะ อ๋อโอเคโอเคลูกจะเก็บไว้ห้าร้อยให้เขาสามร้อยไม่ใช่ไม่ใช่ให้เจ้าสามร้อยให้เขาห้าร้อยฮะ เขาบางที <laughs> บางทีเราก็จะมีแบบความรู้สึกเหมือนกับว่าชะลออ่ะขอดองอีกนิดนึงมันใกล้แล้วมันใกล้กินได้แล้ว <laughs> พี่น้องวันนี้ละค่ะการช่วยเหลือมันก็จะเนิ่นช้าไปนะคะพี่น้องวันนี้เคล็ดลับอย่างเดียวไม่มีอะไรเลยนะคะ ง่ายมากนะคะนั่นแหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อยแต่คนที่หว่านมากก็จะเก็บเกี่ยวได้มากและครั้งพี่น้องประยุกต์พระคัมภีร์เอาตอนที่หว่านเลยอะเอาตอนเก็บเกี่ยวเลยอะแต่ก่อนหน้านั้นดำเนินชีวิตแบบไม่เคยไม่เคยทำอะไรที่มันสอดคล้องเลยพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า อย่าดำเนินชีวิตตามอย่างคนในยุคนี้อย่าคิดแบบเขาอย่าทำแบบเขาแล้วเจ้าจะได้สิ่งที่ดียอดเยี่ยมเห็นไหมเจ้าจะรู้ว่าอะไรเป็นที่ สิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบพระทัยและดียอดเยี่ยม สิ่งที่ดีคือหนึ่งร้อยมีพอดีตัวชนเดือนชนเดือนเป๊ะเป๊ะสำหรับคนในครอบครัวเท่านั้นสำหรับฉันเท่านั้นนะคะสิ่งที่พอพระทัยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อกี้มีร้อยหนึ่งเนาะดีร้อยสิ่งที่ชอบพระทัยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบมีช่วยเหลือพ่อแม่เราได้ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ได้บ้างห้าสิบบาท แต่ดียอดเยี่ยมคือไงคะ พันห้า เห็นไหมคะนี่คือภาพเปรียบเทียบนะคะว่ามันมีมากจนมากเกินพอมันมีล้นออกไปล้นเหลือออกไปนะคะพี่น้องวันนี้สิ่งที่พี่น้องกำลังมีอยู่ในกระเป๋านะคะ ไม่ต้องคิดมากข้าพเจ้าไม่ได้มา manipulate ไม่ได้วิญญาณเยเซเบลว่าเอาแบงค์ใหญ่สุดอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ข้าพเจ้าไม่ทำแบบนั้นแน่นอนเข้าใจไหมคะเพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นเรื่องเนื้อหนัง และพระเจ้าไม่ชอบ พระเจ้าจะทำงานในใจคนคนนั้นเอง ในการให้อะไรอาจจะไม่ใช่ตัวเงิน อาจจะเป็นความช่วยเหลือ นะคะพี่น้องเห็นคนข้างบ้าน เพิ่งคลอดลูก หรือใครก็ตามพี่น้องอาสาตัว ช่วยเหลือ ให้เขาหายเหนื่อยเวลามาคริสตจักรนะโอ้คนนี้นะเขาเป็นแม่ลูกอ่อนเขามีวันเดียวที่เขาได้พักนะคะในการมาคริสตจักรพี่น้องอาสาตัวเข้าไปช่วยดูแลลูกเขานู่นนี่นั่นพี่น้องนี่ก็เป็นการให้อีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันเขาก็ได้ผ่อนพัก นะคะพี่น้องวันนี้พระเจ้าอยากมาอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะพระเจ้าองค์นี้ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ถ้าประสบการณ์นั้นเป็นประสบการณ์ของคนนู้นก็เป็นประสบการณ์ของท่านได้เหมือนกันพระเจ้ารู้จักเราดีและไม่ต้องเปรียบเทียบกันและกันพระเจ้ารู้จักเราดีที่สุดแต่ถ้าท่านยังไม่ต้อนรับพระองค์เข้าไปแน่นอนพระองค์ก็ช่วยท่านไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นสุภาพบุรุษพระองค์จะเคาะ เราต้องเปิดประตูให้กับพระองค์ให้พระองค์เข้าไปด้วยความสุภาพพระองค์จะไม่เทอะเลอะทะล่าถีบประตูเข้ามา เห็นไหมคะ พี่น้องต้องต้อนรับพระองค์เข้าไปพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ช่วยท่านได้ นะคะวันนี้ ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าพี่น้องมานั่งในโบสถ์ไม่เป็นไรฉันก็มานั่งในโบสถ์แล้วเดี๋ยวพระเจ้าก็ช่วยฉันเองพี่น้องการที่พี่น้องไปนั่งในโรงจอดรถไม่ได้ทำให้พี่น้องเป็นรถนะคะ <laughs> ฉันจะนั่งให้นานพอ พี่น้องในโรงจอดรถท่านก็คือท่านอยู่นั่นแหละวันนี้พี่น้องค่ะเรามาถึงนี่แล้วไหนๆก็ขึ้นมาถึงชั้นยี่สิบแล้วพี่น้อง เป็นไงเป็นกันพระเจ้าองค์นี้ต้องพิสูจน์นะความเชื่อทุกอย่างบนโลกนี้ก็ต้องพิสูจน์นะคะ ให้เวลากับตัวเองสามเดือนนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะไปในบทบาทของคนอื่นแล้วนะคะ ก็ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะว่า เรามาหาพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์นะคะพระเจ้าองค์นี้ช่วยท่านได้ ยังไม่สายเกินไปไม่ช้าและไม่สายพระองค์มาทันเวลาเสมอ มีเรื่องใดก็ตามนะคะพี่น้องร้องทูลกับพระเจ้าพระเจ้าจะมี คำตอบให้กับท่านนะคะ อย่างครบบริบูรณ์อธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานกับพระองค์ในเวลานี้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรที่เราทุกคนจะมีประสบการณ์ ในการช่วยกู้ของพระองค์ ในการดูแลของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเราจะมีมากจนมากเกินพอเราจะกำจัดวิญญาณแห่งความตระหนี่ถี่เหนียวพระองค์เจ้าข้าวิญญาณแห่งการเป็นคนที่ไม่ให้ผู้อื่นพระองค์เจ้าข้าเห็นแก่ตัวดำเนินชีวิตเหมือนคนในโลกนี้จะไม่มีเกิดขึ้นในเราวันนี้เราปรารถนาจะมีชีวิตที่มีมากจนมากเกินพอขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้เรามีประสบการณ์นั้นเราได้รู้จักกับพระเจ้าแล้วเราเห็นประสบการณ์นั้นร่วมกับผู้อื่นพระองค์เจ้าข้าเราจะมีมากจริงๆพระองค์เจ้าข้ามากจนผู้อื่นนั้นสัมผัสได้มากจนคนรอบข้างเราสามีเราภรรยาเราญาติพี่น้องของเราเห็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราอธิษฐานกับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน